ลูกค้ามาปุ๊บยังไม่ทันจอดเลยสะดุดตาแม็กพี่ก่อนละเนี่ยสะดุดตาล้อไอ้ภายในเขานะขอบทองด้วยโอ้โห หล่อๆเท่ๆมาเลยจัดทรงมาอย่างหล่อนะแน่นอนนะครับจัดทรงตู้ให้พี่เขาไปหล่อๆเหมือนกันนะครับใบนี้นะประมาณ1 นิ้วสอดนะฮะนี่ครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆคมๆเลยใบนี้โคตรคมนะบอกเลยฮะเป็นไฟสเต็ปนะครับไฟสเต็ปแบบเต็มระบบเลยครับอันนี้คือชุดเต็มระบบเลยครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆแบบนี้เลยนะ เชิบ เกือบไปเลยโอ้โห มาจากไหนครับพี่ครับ
มหาชัยครับ
มหาชัยเลยนะสมุทรสาครนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับงานเป็นยังไงบ้างพี่งาน
สวยครับ
สวยเนาะตามสั่งเนาะพี่เนาะ
ตามสั่งเลยครับ
<laughs> สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆใบนี้เป็นตู้ทึบหัวซิ่งนะนี่ ใบนี้ตู้สูง2เมตร5เซนนะครับใส่ดีแม็กตัวเก่านะครับนี่ทรงก็ประมาณนี้นะนี่ใส่ดีแม็กตัวเก่านะฮะดู
Wow.
นี่ทรงโค้ง slope แบบสวยๆเลยนะนี่ประมาณ1นิ้วสอดนะฮะนี่ครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆคมๆเลยใบนี้โคตรคมนะบอกเลยฮะใส่รถพี่เขาโอ้โหรถพี่เขาโคตรหล่อเหมือนกันนะบอกเลยฮะโอ้โหมันสะดุดตาลูกค้ามาปุ๊บยังไม่ทันจอดเลยสะดุดตาแม็กพี่ก่อนละเนี่ยสะดุดตาล้อไอ้ภายในเขานะขอบทองด้วยโอ้โห หล่อๆเท่ๆมาเลยจัดทรงมาอย่างหล่อนะแน่นอนนะครับจัดทรงตู้ให้พี่เขาไปหล่อๆเหมือนกันนะครับใบนี้นะสุดมากนะครับไปดูด้านท้ายกันว่าพี่เขาจัดเป็นสเปคไหนนะมาดูกันป่ะ นี่นะครับมาดูท้ายกันบ้างนะครับพี่เขาจัดเป็นท้ายซิ่งนะฮะทรงหน้าคมนะครับท้ายซิ่งทรงไม่เว้านะนี่ครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับใบนี้โดนไฮไลท์ระกบเรียบร้อยนะครับสำหรับท้ายซิ่งเรานะฮะไฮไลท์เลยก็คือเนี่ยฮะเป็นไฟสเต็ปนะครับไฟสเต็ปแบบเต็มระบบนะครับอันนี้คือชุดเต็มระบบเลยครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆแบบนี้เลยนะใบนี้นะฮะดูช่วงประตูนี่แตกๆไปนิดนึงนะครับใบนี้เป็นประตูท้ายยกนะครับเนี่ยฮะจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะฮะเดี๋ยว
ว้าว
test ให้ดูนะครับว่าเป็นเวลาเปิดออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับมาดูกัน
Okay.
เชือบ เชือบไปเลยโอ้โห สุด อันนี้เป็นท้ายยกนะครับแบบใส่โช้คไฮดรอลิกนะฮะเนี่ยฮะหรือว่าโช้คแก๊สโช้คลมเราเนี่ยแหละภาษาที่เราคุ้นหูก็โช้คแก๊สโช้คลมนี่แหละเนี่ยจัดให้พี่เขาไปนะฮะ อันนี้เป็นแบบใช้งานง่ายนะมันใช้งานง่ายกว่าโช้คปกติที่เป็นโช้คเหล็กแบบบ้องถอดทั่วไปนะฮะอันนี้ใช้งานง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะภายในนี่ก็คือจัดไม่อัดให้เต็มคันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะจัดให้แบบจุๆเต็มคันแบบนี้เลยนะครับ นะฮะไม่อัดนี่เราไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับบอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมา test ระบบไฟด้านบนให้ดูก่อนว่าเป็นแบบไหนนะครับ step แบบเต็มระบบนี่เป็นยังไงนะฮะมาดูกัน ก่อนจะมาดูไฟนะครับต้องบอกว่าใบนี้นะครับเป็น ประตูแบบไร้บานพับนะครับก็คือซ่อนบานพับไว้ภายในนะสังเกตว่าไม่มีบานพับนะฮะด้านบน จะไม่มีบานพับโผล่ออกมาด้านนอกนะครับอันนี้ก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งก็ทำไปแล้ว2คันนะครับที่บานพับหลบแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นลูกยางขอบนอกแบบนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นตัว test ดีกว่าตัว test ดีกว่ายังไม่แบบสมบูรณ์ 100% นะฮะก็คือเป็นตัว test นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นประตูท้ายยกแบบไร้บานพับด้านบนนะฮะเอามาดูไฟสเต็ปกันดีกว่านะครับว่าเป็นสเต็ปแบบไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับตอนนี้ผมอยู่ในรถนะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับผมนะฮะ นี่ไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะไฟเลี้ยวขวามั่งนะครับนี่ คือไฟมันจะกระพริบเร็วตาม step ของรถได้เลยนะครับนี่ครับนี่ไฟผ่าหมากนี่ วิบวับวิบวับนะฮะวิบวับวิบวับเลยนะครับจะให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับมาดูไฟเบรกกันบ้างนะครับนี่ครับสำหรับไฟเบรกนะฮะนี่ครับ ก็คือไฟเบรกนี่ก็สามารถปรับ step ได้เหมือนกันนะครับไฟทุกอันนะครับ สามารถปรับ step ได้เลยครับ เพียงแค่เปิดไฟนั้นค้างไว้แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยน step นะครับได้เลยนะครับผมส่วนไฟถอยมาดูกัน นี่ สว่างแน่นอนนะครับ ผมสว่างแน่นอนนะครับนี่ฮะ สามารถปรับ step ได้เหมือนกันนะครับสำหรับไฟถอยนะเอาโอเค ประมาณนี้นะครับ ระบบไฟนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบไฟนะครับเมื่อกี้ผม test ให้ดูแล้วนะประมาณนี้เลยนะฮะนี่นะครับ ลูกค้านะครับ มาจากไหนครับพี่ครับ
มหาชัยครับ
มหาชัยเลยนะสมุทรสาครนะครับ ผมขอบคุณมากครับพี่ครับ งานเป็นยังไงบ้างพี่งาน
สวยครับ
สวยเนาะตามสั่งเนาะพี่เนาะ
ตามสั่งเลยครับ
<laughs> พี่เขาสั่งมาแบบนี้ก็คือจัดให้พี่เขาแบบนี้เลยแจ๋วเลยนะ
แจ๋วเลย
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ครับ มาไกลแต่ใจถึงนะพี่นะขอบคุณมากครับเฮงรวยๆครับผมสุดไปอีกใบนะครับเนี่ยใบนี้เรียกว่าสุดนะครับผมขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณ
ครับผม
FC ทุกท่านด้วยนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่รับชมแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากครับ สุดนะใบนี้ยกให้สุดเลยนะนี่ โอ้แต่ดังแต่ดังขอบคุณมากครับพี่ครับโอ้สุดนะใบนี้มาจากมหาชัยนะฮะไปหล่อๆเลย สุด
Aren't you in the mood for a little milkshake? You got that, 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 you got that milk money. I got that, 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 I got that. Aren't you in the mood? Money. Me and the girls up in the club, hating assholes, but I don't give a fuck. Running them up, owning the spot, buying the bar like I bought all these rocks. I've been working all week. Now where the hell is my drink? Hair and nails on fleek. You got that milk money.